สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับ กับผมสู้ทรัพย์รุ่งโรจน์นะครับวันนี้จะมารีวิวนะครับ เครื่องปลูกอ้อยจุมพลนะครับ ที่ได้เข้ามาใหม่ อ่าจำนวนห้าเครื่องนะครับ แล้วก็ลูกค้าที่สั่งจองไว้นะครับกะรอรับสินค้าได้เลยนะครับ ทางร้านจะโทรไว้บอกนะครับ ว่าเออสินค้ามาแล้วเด้อนะครับ ลูกค้าสะดวกรับมื้อใดนะครับ ทางร้านจะจะส่งให้นะครับ กะมีหลายออเดอร์นะครับ มีหลายที่นะครับ จะมีลูกค้าทางวิเชียรบุรีสองเครื่องนะครับ จุมพลรุ่นกลางสองเครื่องแล้วก็ลูกค้าทั้ง ชัยบาดาลอีก เครื่องหนึ่งนะครับ อีกเครื่องหนึ่งนี่จะเป็นลูกค้าแถวบ้านนะครับ ลูกค้าประจำทางร้านจะเป็น จุมพลรุ่นกลางนะครับ รุ่นลูกผสมนี่ อยู่น่าจะอยู่ โคราชนะครับ อีกอีกอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ก็ขอขอบคุณลูกค้าหลายนะครับ ที่ให้ความไว้วางใจในร้านของเขานะครับ ทางร้านทางร้านจะพามาเบิ้งนะครับ ว่าเออความสูงมันส่ำใดนะครับ นี่นะครับ นี่ความสูงของเครื่องรุ่นรุ่นกลางนะครับผมก็มองว่าบ่บ่สูงนะครับ เอาไปใช้งานก็ถือว่าใช้งานง่ายเลยนะครับ วิธีการปรับร่องนะครับเห็นลูกค้า เอฟ ซี เขามาเขามาถามถามหลายนะครับ ว่าปรับร่องกันจังใดนะครับ มื่อนี้ก็มีโอกาสนะครับ ได้มาอธิบายให้ เอฟ ซี ได้ฟังนะครับ ว่าปรับร่องกันจังใดนะครับ นี่จะเป็นกลไกของการปรับร่องนะครับ ของเครื่องปลูกอ้อยจุมพลนะครับ วิธีการปรับนะครับ อันนี้ทางบริษัทนะครับ ตั้ง หางปลูกไว้อยู่ร่องสี่สิบเซนนะครับก็จะอยู่ตรงกลางนะครับอันนี้ร่องสามสิบร่องสี่สิบร่องห้าสิบนะครับ ซึ่งถ้าลูกค้าสมมุติว่าเอาไปปลูกโอ้ยข่อยมักร่องห้านะครับมักร่องห้าสิบเซนนะครับ ลูกค้าก็ขายน็อตตัวนี้นะครับ แล้วก็แล้วก็ขยับน็อตมาไว้ตรงนี้ อีกตัวนึงก็จะเป็นนี่นะครับ ช่วงล่างนะครับกับขายน็อตนะครับ มาไว้ตรงนี้ ได้อีกหางนึงกับขายน็อตไว้ตรงนี้นะครับ แล้วกับเปลี่ยนเปลี่ยนหน้าแปลนนะครับทางบริษัทก็แถมหน้าแปลนมาให้ตามจำนวนร่องนะครับ ตัวนี้ร่องสามสิบสี่สิบห้าสิบนะครับกับแถมแปลนมาให้ตามขนาดร่องเลยนะครับ อันนี้ร่องอยู่สี่สิบเซนนะครับ ถ้าแปลนนี่ก็นี่ก็ยังอาดนี่ออกนะครับ แล้วก็ใส่น็อตตัวไม้ใส่เข้าไปนะครับ อ๋อลูกค้าถามมาเอ้าขันน็อตแล้วเป็นยังมันคือบ่ขยับนะครับ ลูกค้าต้องมาคลายน็อตข้างหน้าพร้อมนะครับสองตัวตัวนี้นะครับนี่ คลายน็อตออกให้มันรวมๆนะครับ ก็สามารถงะออกได้นะครับ นี่นะครับสำหรับลูกค้าใดสนใจนะครับ มาเบิ้งสินค้านะครับก็สามารถแวะมาเบิ้งสินค้าได้นะครับ ที่ร้านทรัพย์รุ่งโรจน์นะครับ อยู่ที่บ้านหนองแวงนะครับตำบลหนองแวงอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมินะครับเบอร์โทรติดต่อศูนย์ แปด สี่ สอง สี่ หก สาม หก สี่ ห้านะครับ อีกเบอร์กับศูนย์ แปด แปด สาม ห้า แปด หก สอง สอง แปดนะครับร้านทรัพย์รุ่งโรจน์ยินดีให้บริการครับ และกับร้านทรัพย์รุ่งโรจน์นะครับกะมีบริการทั้งเงินสดและกะเงินผ่อนนะครับ ลูกค้าถ้าใดสนใจผ่อนนะครับกะสามารถแบ่งจ่ายเป็นเงินสองงวดได้นะครับ งวดแรกวางดาวเครื่องนึงนะครับ งวดที่สองอ่า อ่าอยู่ที่ลูกค้านัดนะครับ ภายในหนึ่งปีนะครับ แล้วก็ส่วนที่เหลือจะมีดอกเบี้ยด้วยนะครับ กะลูกค้าสงสัยอันใดเพิ่มเติมนะครับกะสามารถโทรมาสอบถามผมได้นะครับ ที่เบอร์นะครับศูนย์ แปด สี่ สอง สี่ หก สาม หก สี่ ห้านะครับ ผมสู้ทรัพย์รุ่งโรจน์ยินดีให้คำปรึกษาครับ